ครับ วันนี้เราจะมาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับ อันได้ไปอยู่ อัน บทตี้ 4 นะครับ ได้ไปห้าต๋อนแล้วนะครับ <laughs> ต๋อนตี้แล้วนะ กำมารเปิ้นก็มาหาแม่เปิ้นแล้วนะครับ <laughs> แต่ยังบ่ฮู้จักกั๋นเตื้อ <laughs> ไปแนะนำตั๋วแล้วนะ เข้าไปแนะนำตั๋วแล้ว เออ ว่าตั๋วอันข้านี้เป๋นลูกของแม่นะ เกิดจากอกอุลายแล้วได้สักหน้อยแล้วก็อัน เออ ไปแม่เปิ้นก็เริ่มกล่าวขึ้นสักหน้อยนะ ต๋อนแล้วเนี่ยนะ ต๋อนป๋าย วันนี้ก็จะมา อ่า วันนี้ก็จะมา อ่า เอ่ย เอ่ยบอกแล้วว่า เออ เป๋นอย่างใดนะ ก็หาว่าเฮาไปก่อนนะครับ ก่อนจะเฮาจะไปลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นเหียก่อนนะครับ ใน โบราณ เออ ค่าวหงส์หินนะ เปิ้นนั้นใจ๊หลักก๋านก๋านเขียนนะ แบบอัน อันเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้านะครับ <laughs> หันก่อ อ่า เจ็ดตั๋วเตียว บาทหลังบาทหน้าได้ไง หันก่อ อันเปิ้นจะเน้นหื้อมีอัน อัน อันวรรคนึ่งเนี่ย วรรคสามเนี่ย หื้อมันเป๋นสาม แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามัน มันบ่อัน อ่า มันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ หันก่อ เออ เนี่ย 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 มันบ่ใจ้ว่า เออ เขียนหื้อมันเป๋นสี่ สี่ สี่ สี่เลยนะ มันจะ เออ เป๋นสี่ สี่เลยนะ มันจ๊อยบ่ม่วนนะครับ <laughs> เออ มันจะจ๊อยไปปุ้น แบบม้าย่ำไฟ คลึก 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 ปุ้นนะครับ หันก่อ อันจ๊อยสามกำนี่มันเอื้อนได้นะครับ <laughs> มันเอื้อนยาวได้นะครับ <laughs> มันเอื้อนได้ครับ มันเอื้อนเลี้ยวได้นะครับ เออ เปิ้น เนี่ยลักษณะก๋านเขียนค่าวมันเป๋นอย่างอั้น หันก่อ เนี่ย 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 เจ็ด เหมือนอันไอ้บาท เหมือนบาทก๋างเนี่ย อันนั้นนะ เหมือนบาทก๋างเนี่ยนะฮะ เออ อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้สามตั๋ว อ่า อัน อันวรรคตี้สาม อันบาทนึ่งนี่มีสามตั๋ว หันก่อ เนี่ย เนี่ย เป๋นหันก่อ วรรคตี้สามของบาทสามนี่มีสามตั๋ว หันก่อ อ่า วรรคบาทนึ่งหันก่อ มีสามตั๋ว หันก่อ วรรคตี้นึ่ง หันก่อ เปิ้นก็เว้นกั๋นไปเว้นกั๋นมา หันก่อ อ่า เอามาดูไอ้ ไอ้นี่เลยเนี่ย เนี่ย จะหันเลยนะ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียวนะ หันก่อ บาทตี้นึ่ง อันบาทนี้ หันก่อ กั๋นสมจ๋าสามกำ หันก่อ บุญมีเตื้อมกำ สี่กำ หันก่อ อ่า สามกับสี่ก็เป๋นเจ็ด เจ็ด เขียนไว้ก่อน หันก่อ นั่น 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 เหมือนปากเจ้า สามกำ สามกำเหลียวเหลียวมาหากำนี่ หันก่อ เนี่ย เนี่ย มันก็จะเป๋นลักษณะ อ่าเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวนะครับบาทหลังบาทหน้า แต่ถ้าจะอนุโลมว่าอัน ถ้ามันอธิบายไปชัดก็คือเป็นสี่ นะครับ อันนี้คือลักษณะการ หลักการเขียนค่าวนะครับหลักการเดินค่าวโบราณ <laughs> เปิ้นเปิ้นว่ากันมาอย่างนี้ตลอดนะครับเห็นไหม อ่าวันนี้เรามาดูอัน ฉันทลักษณ์ก่อนเลยนะครับเห็นไหม ฉันทลักษณ์เนี่ยมันอัน ค่าวนั่นมันมี หนึ่งบทน้อยๆเนี่ยนะมันจะมีอยู่ สามบาทนะครับมาหนึ่งบาทมันมีอยู่สี่วรรคนะครับเห็นไหมวรรคนี้ อ่าสี่วรรคนะครับหนึ่งสองสามสี่อ่า อันอัน อันโบอันอัน ถ้าเป็นร้อยปีที่แล้วนี่เปิ้นอันวรรคบาทที่หนึ่งกับบาทที่สามเนี่ย อ่าวรรคที่สามกับวรรคที่สี่นี่เปิ้นจะถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเหมือนกันนะปุ่นที่อายแต่ลำเนี่ยถือเป็นวรรคเดียวกันนะครับเห็นไหมจุโลกข้าวาตาเนี่ยวรรคเดียวกันนะเห็นไหมมันเดียวเขาแยกมาเป็นสี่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 ให้มัน คือมันเออเป็นว่าอันวรรคละสี่กันแล้วกันเนี่ยเออนะครับนะครับ ก็เป็นอย่างนะครับอ่ามันค่าวโบราณพวกก็เขียนมาเป็นยาวไปเจบไปเจบไปเจบเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าป้นเหมือนว่าเวเขียนเป็นวรรคเป็นอะไรอย่างแล้วก็ป้นมาได้แบ่งครับเห็นไหม ครับอ่ามาดูเลยนะครับบาทบาทที่หนึ่ง อ่าค่าวมันมีอยู่บทหนึ่งบทนะมันมีอยู่สามบาทนะครับไม่มา อ่ามาจบ สามบาทแล้วมันก็ไปต่อไปทำไมมันก็เป็นบทใหม่ไปให้ไหมมา วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งมานเออเสียงสามัญเนี่ยมาน ไอ้ไอ้วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งกับบาท ที่สามเนี่ยเปิ้นอันอัน อ่าเปิ้นเฮ้อว่าเป็นเสียงสามัญก็ได้เสียงจัตวาก็ได้เฮ้อได้สองเสียงนะกำเนี่ยเสียงจัตวานะลงกำนี่ก็ได้นะครับอย่างเงี้ย อ่า มันได้สองเสียงนะครับนะ วรรคที่สองนะครับวรรคที่สองลงด้วยเสียงตีนะครับเลาะ ตีสั้นก็ได้ตียาวนะครับเลาะเป็นเสียงตีสั้นนะครับเลาะไม่เกาะก็ไม่ก่อเห็นไหมไม่ก่อเสียงยาวไม่เกาะเสียงสั้นเนี่ยเกาะก่อเกาะเลาะเลาะนะครับเห็นไหม อันอันนี้เนี่ย ท้ายวรรค ที่หนึ่งของวรรคที่สองเนี่ยนี่อันนี้ตียาวเห็นไหมตียาวเห็นไหมเนี่ยตียาวตียาวอันนี้ตีสั้นเออนี่นี่นี่อย่าไปเข้าใจผิดกันนะครับ ตียาวตีสั้นเนี่ยท่านจะน่าว่านับแบบภาษาไทยนะครับนับแบบอันไตยวนเชียงใหม่นะครับ ไม่จะไปนับแบบไตลื้อนะครับไตลื้อเพิ่นเอาอันคำว่าหมด หมดนี่มันเป็นเสียงจัตวาในเชียงใหม่แล้วมาใส่ไม่ตีแล้วมาใส่ตรงนี้มันเป็น มด มาหมดมดเออไม่ใช่นะครับอันถ้าเป็นมดงามได้ก็เออ มดงามนั่นได้อันนี้แต่เอาเอามดมาเป็นมดเนี่ยมาได้นะครับเอาสุดไปเป็นสุดเนี่ยมันมาใจนะครับเออใช่ จะเป็นอันเสียงอัน อ่าไตลื้อไตยองแบบเทียมเทียมอ่ะไหมอ่าคำว่าหมดเปิ้นเปิ้นออกมด สุดนี่เปิ้นออกสุดเนี่ยเสียงจัตวาเชียงใหม่มันออกเสียงตีมันก็สุดหมด อ่าอันนั้นเป็นอัน มันออกปิ้นกับเสียงไทยนะครับ ภาษาไทยเป็นเลาะใช่ไหมเลาะใช่ไหมเนี่ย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  เนี่ย ตุ๊กแม่ตุ๊กเนี่ยนักใช่ไหมเนี่ยนักเนี่ยเนี่ยอันนี้เสียงตีนะครับเนี่ยเนี่ยต้องเสียงตีแต่แต่แบบอันภาษาไทยนะครับตุ๊ก นักเลาะ ลุกใช่ไหมเนี่ยลุกใช่ไหมลูกนี่มันเสียงโทใช่ไหมโทปกติมันเนี่ยมันเป็นยังท่านต้องแยกเสียงก็ถูกแล้วก็ล้ำเสียงตียาวใช่ไหมใช่ไหม ท่านต้องแยกให้ถูกนะครับ อันนี้เสียงตีสั้นนะครับใช่ไหม อ่าเสียงตีสั้นเลาะ วรรคที่สามข้า ข้าลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับเนี่ยนะโทพิเศษโทเมืองเห็นไหม โทพิเศษโทเมืองเห็นไหมวัดพระสิงห์เชียงใหม่มันฮ้องว่าตีเพี้ยนเออจะฮ้องอย่างไรก็จ้างแล้วแต่มันก็ เนี่ยเป็นเสียงโทพิเศษนี่แหละอ่าโทพิเศษนี่แหละครับเห็นไหมอ่ามันจะอยู่ระหว่างเสียงโทปกติจนถึงเสียงตีนะมันอยู่กึ่งกลางนะเห็นไหม แต่อันเสียงนี้บ่มีใน ในภาษาไทยนะครับมันบ่มีใน อ่าเสียงไตลื้อและไตยองนะครับอ่า อัน ข้าเนี่ยเปิ้นได้ก็ขานะขานะ หลอขา หลอขา มาหล่อขานี่หล่อขาหล่อขา มันออกเอกเอกจัตวานั่นนะประมาณนั้นกึ่งกึ่งเอกกึ่งเอกจัตวาอ่าว่าอ่าอันอันนี้อันนี้มันมีแล้วไงว่าอันเนี้ยมันมันเป็นอันเสียงไตยวนเชียงใหม่นะข้า เบา เจ้า เต้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้นี่เป็นเสียงเป็นเสียงไตยวนเชียงใหม่นะครับมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย การเขียนอัน ภาษาอัน แปลมานี่ก็คือเป็นภาษาอันไทยนะครับเออเอามาเขียนปริวัติเป็นมันสำเนียงไตยวนเชียงใหม่นะครับแม่กำที่มีจุดนี่ออกเสียงโทพิเศษนะครับโทเมืองนะแม่มันแปลมา กำอื่นๆก็โอเคก็อ่านไปตามนั้นนะครับแม่โอเคนะครับ ตายวรรคที่สี่นี่ลงด้วยตา เสียงสามัญใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วมันจะไปลงเสียงอื่นมาได้นะมันลงตาเสียงสามัญใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือฉันทลักษณ์ของค่าวโบราณมันบาทที่หนึ่งอ่ะอันตายวรรคที่หนึ่งมันลงมันเสียงสามัญจัตวาก็ได้นะครับเห็นไหม วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงตีอ่าสั้นก็ได้ยาวก็ได้นะวรรคที่ สามนี่ลงด้วยค่าเสียงอันโทพิเศษโทเมือง วรรคที่สี่นี่ลง ด้วยเสียงสามัญนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไม่ใช่เอาอันอันนี้เนี่ยค่าเนี่ย เอาเอาตีนี่เนี่ยเอาล่อล่อเนี่ยเอาเสียงล่อเนี่ยมาใส่ก็เลย จ้างปู่สอล่อมาออดอ้อ วาดมาตาเนี่ยก็ว่าไปเรื่อยนะอ้ออ้อเนาะเนาะ มาจุเนาะ อ่าเอาว่าไปเลยนะครับมามันเป็นยังไงไม่ใช่นะครับอาจารย์ฮะบ้านมันต้องเอาสระมาสัมผัสครับไม่อันนี้นี่มันต้องสัมผัสก็ได้สระนั่นนะเอาเปิ้นบอกกันเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับไม่จำไม่ค่อยดีนะครับไม่ใช่ มาเรียวมีนักนะครับที่เข้าใจผิดกันนะในฉันทละข้าวนะครับท่าน ท่านท่านจะ ท่านจะเขียนค่าวโบราณรักษาไว้นี่ท่านก็ศึกษาอันค่าวโบราณมาก่อนนะครับเออมามันอันเออ อันอันวรรณกรรม <laughs> โบ โบราณของอันอันล้านนาของเขามันจะเพ้อก็ไม่ใช่นะครับเออโอเคนะครับ เอาต่อไปวรรคบาทที่สองบาทที่สองเนี่ยก็คือบาทก้อมข้าวก้อมนะครับแม่ ท่านต้องนึกถึงอัน ที่เปิ้นติดปากมานะครับสาวรับเจ้ากี่เข้ามากองเบ้าเตี้ยวกองกี่จิ้งกระต้มกี่จิ้งกระน้อย <laughs> นี่นี่สาวรับเจ้าเสียงตีนะครับแม่แม่ ลูกคันนี้นี่เสียงตียาวนะเนี่ยเจ้านี่แม่เลาะนี่เสียงตีสั้นนี่แม่นักเสียงตีสั้นนี่แม่เนี่ยเนี่ย อ่าเป็นสุนัขขานะตายอัน วรรคที่สองนี่เปิ้นลงด้วยเสียงจัตวาแล้วก็เออเนี่ยเสียงจัตวาอัน อ่าเห็นไหมอันนี้เป็นเสียงจัตวาของอันไตลื้อเชียงใหม่นะครับเออถ้าเป็นอันอันอันกำนี้เห็นไหม อัน ถ้าไตยองกับไตลื้อเปิ้นออก ขา <laughs> ขา <laughs> อ่าสุนัขขอ <laughs> ขาสุนัขขอ <laughs> มันไปคนละลายเลยนะครับเออเอาเอาแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับขา อันวรรคที่สามนี่ลงด้วยตาเสียงสามัญนะครับตา อ่ามา ตาอ่าเสียงสามัญนะครับเนี่ยเห็นไหม <laughs> อันอันไตลือไตยองมันก็ ไปไงนะตาตา <laughs> ตา มันก็มัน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 เป็นมันมันตรงภาษาไทยอะครับ ใต้วรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษแล้วก็เป็นแม่โทเมืองเบ้า <laughs> เบ้าเจ้าข้า <laughs> เต้าเนี่ยอันนี้โทพิเศษโทเมืองนะครับแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับ <laughs> โอเคนะครับ อ่าบาทที่สามบาทที่สามโอเควรรคที่หนึ่งลงด้วยเสียง อ่าอันนี้สามัญนะครับเห็นไหมอ่าสามัญก็ได้จัตวาก็ได้ยังไงนั่นๆวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งกับบาทที่สามนี่เหมือนกันนะครับ <laughs> ท่านจะลงได้สองเสียงนะครับอันจัตวาก็ได้สามัญก็ได้นะครับมา วรรคที่สองลงด้วยเต้าเสียงโทพิเศษโทเมืองไม่ไม่ไม่โทพิเศษโทเมืองนะครับเห็นไหมเต้าเบ้า ไม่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 โอเคนะครับ วรรคที่สามลงด้วย อันสามัญไม่ไม่อาย <laughs> เปิ้นเป็นอีตลอดนะครับไอ้ข้าวอ่ะเออท่านจะไปเปลี่ยนแปลงเปิ้นนะครับ <laughs> ฉันทลักษณ์น่ะเปิ้นกำหนดเสียง ลง อ่าไปอันอันตายวรรคนะครับตายแต่ละวรรคแต่ละวรรคเปิ้นจะกำหนดเสียงนะครับเห็นไหมมา อัน อ่า <laughs> อย่า จะเขียนค่าวก็จะไปไปเปลี่ยนเสียงเปิ้นนะก็เปลี่ยนไม่ได้นะเอาเอาเสียงที่เปิ้นนั้นมาใส่นะก็วรรคที่สี่ลงด้วย เสียงตรีนะครับล้ำใช่ไหมอันนี้ตียาวนะ <laughs> ล้ำใช่ไหมเนี่ยล้ำใช่ไหมตียาวใช่ไหมอ่า ติ๊บติ๊บตีสั้นใช่ไหม เลาะตีสั้นนักตีสั้นเนี่ยไม่ใช่เอาหมดนะไปเอาไปเป็นมดนะครับเอาสุดไปเป็นสุดนะไม่ใช่นะครับ <laughs> อันนั้นมันเป็นเสียงไตลื้อนะครับไม่ใช่เอามายุ่งกับไตยวนนี่นะครับเห็นไหม อ่ามา เอาเอาทำบาทเนาะเออทำบาทเนาะโอเคนะอ่า วรรคที่หนึ่งบาทที่หนึ่งอ่ะวรรคที่หนึ่งเนี่ยจ๋า ในเสียงสาสามอันจัตวาละไอ้มันเนี่ยจัตวาอันนี้สามัญสามัญใช่ไหมวรรคที่หนึ่งเนี่ยใช่ไหม อันนี้วรรคที่หนึ่งเนี่ยลงด้วยจ๋าเนี่ยมันมีได้สองเสียงนะครับเสียงจัตวากับสามัญนะครับเห็นไหม วรรคที่สองลงด้วยกำ <laughs> กำ กำเสียงตีนะไงตียาวสัมผัสกับลำมันมาใช่ไหม อันโลอันวรรคอัน วรรคที่สามลงด้วยเจ้าเสียงโทพิเศษโทเมืองไงแม่แม่เนี่ยโทพิเศษโทเมืองไงแม่เนี่ยเนี่ยเจ้าเบ้าเต้า ใช่ไหมข้าใช่ไหมเนี่ยเออวรรค อ่านวรรคที่สี่นี่ลงด้วยมาร <laughs> มาร มารสามัญนะไงมาอันนี้กำใช่ไหมอันจัตวาใช่ไหม อัน ไอ้สองกำเนี่ยเพิ่นจะลงด้วยสามเสียงนะครับสามแบบนะครับ อันจัตวาสามัญสามัญสามัญแล้วก็อันเสียงตีสั้นสามัญเออเนี่ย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 นี่คือค่าวหงส์หินนะครับมาแต่ถ้าเป็นค่าวอัน พญาพรหมแล้วเพิ่นมีอยู่สองเสียงนะครับ มันมีสามัญสามัญและจัตวาสามัญอะไรมานะแล้วก็นี่อะไรไหมถึงแม้เพิ่นจะเป็นก้ามไม่ใช่ว่า บุญมีเติมก้ามมา ออดอ้ำมาจอดจำกำมาเนี่ยเออเยี่ยนะมันเอาสระอำสระอำมาใส่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องสัมผัสสระนะเอาสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนั่นแหละก็ก็เหมือนปากเจ้ากำมาเนี่ยมันปรู้เรื่องนะม่วนนะม่วนใช่ไหม อ่าโอเคนะครับ อัน อ่าอันค่าวของเปิ้นเปิ้นก็เขียนอย่างหลักการเอาไว้อ่าเปิ้นของเปิ้น บ่จะต้องเป็นจะต้องสัมผัสอ่ะแต่เปิ้นเน้นเอาอันอันที่มันม่วนม่วนมากกว่านะครับเห็นไหมเห็นไหม อ่า มันต้องสัมผัสแบบนี้นะแบบอย่างแบบเดียวเนี่ยนิยมกันแต่หลายเนาะเออเอาเอาเอาวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองเนี่ยอ่าเห็นไหม นิยมกันนั้น ว่าเจ้ากำมันมาพันสอละ <laughs> เออมันเป็นอย่างนั้นมันไม่ต้องมันไม่ต้องกำมันจ้างฟู่ใช่ไหมจ้างฟู่สอละ เห็นไหมเห็นไหม มันจำเป็นจะต้องเอาสระอานสระอานมาอันนี้เออไหมจ้างผู้สละมันจำเป็นเนี่ย ลูกข้านี้เป็นสุนักขาเป็นสุเนี่ยมันมีสระอีสระอีนะเห็นไหม มันจำเป็นเอาเนื้อเรื่องนี่มันเป็นหูเรื่องนะเห็นไหม เอออันนี้เราอันนี้อันมาเออมันสัมผัสแล้วว่านี่ได้ไหมเนี่ยว่าเออไหมเนี่ยเออสัมผัสได้ก็ดีนะถือว่ามันเป็นพุกสัมผัสนะครับท่านท่านมันต้องไปเน้นสัมผัสนะครับมันมันมันสัมผัสได้เองมันเป็น มันเป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละแต่มันสัมผัสอันสระได้เองก็ถือว่าดีไปนะครับดีไปนะครับเออ ลูกที่ได้มาว่าเป็นเออเนี่ยเห็นไหมว่าเป็นลูกเต้ามันอู้หูเรื่องเหรออ่าถ้าถ้าถ้ามันหูเรื่องนี่มันเป็นยังนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ดีไปนะไงมาเห็นไหม อันสมจ่าบุญมีเนี่ยอันนี้สระอาเหมือนกันนะแต่มันบุญมีไหม มันมันมีสระอาอะไรไหมเนี่ยมันเป็นยังไงการสัมผัสเนี่ยเออเห็นไหม อ่าไม่จำเป็นจะต้องสัมผัสกันนะครับเออเดี๋ยวนี้เน้นมันแต่ อันอันเอาสระมาสัมผัสกันแต่ละวรรคแต่ละวรรคนะเออเอาจนบูเรื่องกันนั่นนะเออเห็นไหม อันที่เปิ้นอัน เน้นนะครับเนี่ยข้าว โบราณเนี่ย ที่เปิ้นเน้นก็คือเอกทรงนะครับเห็นไหมหันอันโทพิเศษโทเมืองอยู่ที่ไหนไปได้อันตีเสียงตีอยู่ที่ไหนไปได้เปิ้นเอาเอกทรงมาใส่นะครับเห็นไหมเห็นไหม เอกทรงนะครับเห็นไหม อันนี้อย่างใหญ่ไหม อ่า อันล่อเนี่ยล่อเสียงโทนะครับโทล่อค่า ไม้เอกนะไม้เอกเสียงโทไหมไม้เอกเสียงโทมันไม้เอกนี่มันมีสองเสียงนะครับเอก ไม้เอกเสียงเอกไม้เอกเสียงโทมาแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทเนี่ยก็ค่าเนี่ย อันนี้เสียงตีไหมอันซอนี่มันเป็นเสียงอันจัตวาปกติมาปู้มาไว้ตรงหน้าเนี่ยปู้เลาะเนี่ยจ้างปู้สอนเลาะเห็นไหมเสียงโทเหมือนกันไหมเห็นไหม อ่า ลูกใช่ไหมลูกใช่ไหมอันนี้ไอ้ข้ามันก็เสียงโทไปสิก็ลูกลูกมันก็เสียงโทใช่ไหมเนี่ยเสียงโทลูกลูกข้านี่ เนี่ยเอามันส่งเสียงโทพิเศษเสียงตีเนี่ยเห็นไหม อ่า เตบติ๊บเห็นไหม เตบเตบเสียงโทนะครับเห็นไหมเตบเสียงโทเห็นไหมเตบติ๊บติ๊บเห็นไหมแถมมาปอยังเป็นตอตอแถมตัวเห็นไหมเตบติ๊บ เสียงโทนะเอกส่งเสียงตีนะตีตีสั้นเห็นไหมเห็นไหมแถมมาปอเป็นตอตอเห็นไหมเนี่ยตอตอเห็นไหมเห็นไหม อันบนนี่ก็เห็นไหมวาตา อันอันนี้อักษร อักษรกู้นะครับเนี่ยอะสระอาสระอาวาตาเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าเตบติ๊บเนี่ยอันนี้อักษรกู้อันนี้สระกู้เนี่ยมันเปิ้นเปิ้นเอาใส่นักๆนะกันอย่างเงี้ยเอกทรงเนี่ย อักษรกู้สระกู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำซ้ำม้วนเออเออเนี่ยเนี่ยกำซ้ำม้วน บ่ได้บ่มีเอออย่างนั้นนะมันมันม้วนนะครับอ่ะ เทพทิพหลอมเบ้าเบ้า หลอมนี่มันเสียงจัตวาเบ้าเสียงโทพิเศษนะมันมีเทพ <laughs> อยู่ทางหน้าเนี่ยก็ส่งไปทั้งหมดนั่นแหละไอ้แม่เนี่ยเทพทิพหลอมเบ้า อ่า ลูกเต้า <laughs> ลูกเต้าใช่ไหมอ่า ลูกเต้าลูกเสียงโทนะครับก็ถือว่าเป็นเอกทรงนะครับมาเห็นไหม อ่าเนี่ยเสียงโทนะลูกล่อปู้ใช่ไหมอันเต้าอันนะครับ <laughs> มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเต้าก็ไอเสียงโทไม่เอกไหนมาอันลูกนะลูกล่อปู้ใช่ไหมอันเต้าอันนั้นก็ลูกเต้า แต่ลำเอออันนี้ก็เสียงตีเสียงตีไปเลย <laughs> อ่ามาเติมกำ <laughs> เติมกำ เติมนะครับอันนี้ไม่เอกเสียงเอกครับเห็นไหมไม่เอกเสียงเอกเติมกำ ปากเจ้าเนี่ยปากเจ้า <laughs> ปาก ปากเสียงเอกนะครับมันมันมีไม้แต่มันเป็นเป็นเสียงเอกละฮะมันสะกดด้วยกะดาบะออกเสียงเอกใช่ไหมปากเจ้าใช่ไหมนั่นเป็นยังไงอ่า บ่อขนาดต้องอยู่ตรงนี้ไหมต้องกับตุกไหม เปิ้ลก็ยังเอาบ่อมาใส่ซะนี่ไหมบ่อมาใส่นี่ไหมอ่า เปิ้ลก็เอาบ่อเอกมาส่งตรงนี้เนี่ยส่งทั้งสองตัวเนี่ยมาไหม อ่า อันนี้นี่นี่อันนี้นี่ไหมนี่ นี่อันนี้นี่นะครับอันนี้อ่านี่มันอยู่นี่อันส่วนมันเป็นอันเสียงจัตวาพวกก็เอาอยู่ด้านหน้าไปไหม <laughs> เอาอยู่มาส่งด้านหน้าไปไหม <laughs> อยู่กับส่วนนี่ <laughs> มันเป็นยังมันม่วนพอยให้นี่นะเอกส่งนะ นะ เอกส่งนะครับอ่า อันนี้จอจออันนี้ไอ้ซอซุกซนใช่ไหมซุกซนไอ้ซอซอ อักษรกู้ใช่ไหมอ่าอันนี้เหรออันนี้จอจอจูจี้ จอจอใช่ไหม อ่า ผู้นั้น นั้นเสียงตีนะครับมาผู้นั้นนั่นผู้ อ่าโทษโทษอันผู้มันเสียงโทนะครับอันนี้ตีนั่นเสียงตีนั้นใช่ไหมส่งเสียงตีนะผู้นั้นใช่ไหมอ่า อ่า สว่างเสียงไงสุดสว่างแล้วก็สว่างเสียงใช่ไหมสว่าง สว่างเสียงสุดสว่างเสียงใช่ไหมอ่าสุดสว่างเสียงนะครับเห็นไหม สุดนั่นเห็นไหม ไอ้สุดกับสว่างเนี่ยมันเป็นอันอักษรกู้นะครับ <laughs> มัน มันอ่าเนี่ยเห็นไหมมันแยกกันเป็นสองตัวหน้าสองตัวหลังเห็นไหม สุดเนี่ยมันอยู่อันสองตัวหน้าสว่างมันอยู่สองตัวหลังเอาสุดก็สว่างมาเชื่อมกัน <laughs> เออเนี่ยไอ้สอสอนะเห็นไหมเห็นไหมแสดงพอมันมีตัวหลังมันเป็นกู้หลังมันมีไอ้สว่างกับเสียงนี่ไอ้สอสอมันนะเห็นไหมแถมมาป้อมเป็นเอกทรงเนี่ยตัวเองไหมเนี่ยไหม <laughs> ไหมขี่ง่าย อ่าเห็นไหม ไว้สา จุห้อง ปานป้องมามา ปานป้องเอกทรงด้วยนะครับอ่าเอกทรงแล้วก็อัน ไอ้ปอปอด้วยนะครับอันนี้ยอยิ่งยกยอยิ่งยกมา อ่ายอยิ่งยกก็เหมือนไอ้สุดสว่างเสียงน่ะสามกำเนี่ยยอกับยิ่งยอกับยิ่งแล้วก็ยิ่งกับยกมันเป็นไหม ยอยิ่งยกแม่นั่นมันเป็นไหมเป็นไม่นานช่วยจี้ไอ้จอจอนะช่วยจี้นะแถมมาพอเอกทรงนะช่วยนะช่วยนี่เป็นเอกทรงนะครับช่วยจี้มันเสียงโทนะครับเห็นไหมช่วยจี้ อันนี้นะในในป้นม้วนกันนี้นะครับเห็นไหม โอเคนะครับ อาจารย์กับปอจะหูร่องลักษณะป้น เขียนค่าวโบราณเป็นเป็นอย่างไรนะครับ ครับ อ่าขออันจิบน้ำสักหน่อยก่อนนะครับ เออก่อนจะอ่านค่าวฟังนะครับเห็นไหม ว่าเจ้าอ่า อูต่อแล้วปนปนปนอูสักหน่อยแล้วไอ้ตอนแล้วนะเออต่ออันนี้ต่อมาว่า ปนอู้เลยนะครับมาปนเริ่มว่าเออมาม่วนเพาะแท้นะอู้ม่วนเพาะแล้วแล้วมันตอนตอนแล้วนะ ปนก็อู้ต่อเลย ว่าเจ้ากำมัน จังผู้สอละ จุล่อข้า วาตา ลูกข้านี้ เป็นสุนัขขา เจ้าเหมือนอินตา เตบติบหลอมเบา ลุก ที่ใดมาว่าเป็นลูกเต้า ปุ่นดีอายแต่ลำ กันสมจา บุญมีเติมกำ เหมือน ปากเจ้า กำมันตัวข้านี้ บ่ต้องตุกผาน ทรมานอยู่กับส่วน นี้ เจ้า อย่ากวน สุขสนจูจี้ บ่สมว่าตีผู้นั้น อัน อ่าวิมาลาเตวี <laughs> เปิ้นก็บ่ยอมรับนะครับ <laughs> เอ้ยสู่ลูกที่ใดมานะเออเป็นโอ้งามอย่างอินตาโอ้มาอู้อัน <laughs> เออ อันมาอู้ว่าเป็นลูกข้าอย่างอันนั้นลูกข้ามันเป็นสุนัขขานะ <laughs> เออนั่นแหละว่าเนี่ยแหละอันกมานนะกมานพวกเอออึ้งไปนะครับมีหูหมูว่าใดนะก็เออก็เลย กุนอโพธิสัตว์ ทราบแจ้งหูสัน ก็สุดสว่างเสียง ขี่ญา จริง ยอยิ่ง ยก มือขึ้นไว้สา ลุกขะเตวาอินผมจุห้อง แม่ธรณี ฮักษาปาน ป้อง ขอเป็นพิญานช่วยจี ขอเป็นพิญานช่วยจี จะต่อต่อหน้านะครับ <laughs> ก็จะสาบานนะครับ <laughs> เออจะสาบานแล้วเป็นอันนี้แล้วนะครับ <laughs> เนี่ยอันนี้คือข้าอันวันนี้ก็เนี่ยเห็นไหม วันนี้มันก็เอา มันได้อยู่สามบทแล้วอย่างมันจะไปยาวไปมันอย่างว่า <laughs> เออมันมันเวลามันหนักกับ <laughs> เวลามันน้อย <laughs> มันมันกินเวลานักนะครับก็เลยเอาเอาเท่านี้ก่อนนะไอ้แม่ไอ้แม่ท่านก็หานั่นนะ <laughs> อัน วิมาลาพ้นมันยอมรับนะครับว่าเออมันยอมรับกับมารเตอร์นะเออกับมารจะไหนจะได้เออ ยกมือไหว้ละ <laughs> ยกมือไหว้อัน อันลูกขะเตวาอินพรหมโอ้ โหห้องหมดเอาแล้วเออจะสาบานอะไรเยอะ เออถ้ามาอั้นมาจะสาบานอะไรก็โมโหก็ว่านะ <laughs> เดี๋ยวต่อหน้าก็ว่ากันนะครับ <laughs> ครับ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ